เบื่อชีวิตที่มันเดิมๆอยู่แบบนั้นไปวันๆเบื่อ feel อะไรแบบนั้นมันขัดใจ ถ้าหากชีวิตนั้นมีวันเดียวจะเฟี้ยวให้มันสุดๆไม่หยุดอะไรมากกว่าก็ไม่แค่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งสถานที่ที่เราจะพาไปชมกันในวันนี้นั่นก็คือแหลมพรหมเทพนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่สุดฮิตที่นักท่องเที่ยวเมื่อมาถึงจังหวัดภูเก็ตแล้วเนี่ยจะไม่ไปไม่ได้เลย ถ้าไม่ไปเนี่ยถือว่าพลาดมากๆค่ะ จะสวยงามสมคำล่ำลือแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ คุณผู้ชมจะได้ติดตามแน่นอนค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่แหลมพรหมเทพกันแล้วค่ะ
ใช่ครับแหลมพรหมเทพนะครับอยู่ห่างจากตัวเมืองภูเก็ตประมาณ 19 กิโลครับใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 30 นาทีเนาะ
ใช่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ใช่ครับโดยรถยนต์นะครับ 30 นาทีรถมอเตอร์ไซค์อาจจะเร็วกว่านั้นหน่อยนึง
ซึ่งเราก็ซิ่งมาได้เลยค่ะ ซึ่งข้างบนนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวที่ว่ามีพระอาทิตย์ตกนะคะ เป็นที่เรื่องลือของที่นี่ เป็นที่ที่มีนักท่องเที่ยวนี่ขนาดพระอาทิตย์ยังไม่ตกก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากค่ะ
เห็นไหม
ซึ่งจะสวยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมกันนะคะ
ฝรั่ง
ไปกันเลยค่ะ
ไป
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you.
นะครับในที่สุดเราก็เดินขึ้นมาถึงจุดชมวิวด้านบนแล้วนะครับด้านหลังของเราคือประภาคารกาญจนาภิเษกครับ
ค่ะ ซึ่งประภาคารกาญจนาภิเษกแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีค่ะ
ซึ่งประภาคารกาญจนาภิเษกแห่งนี้นะครับมีขนาดความกว้างที่ฐาน 9 เมตรสูง 50 ฟุตและแสงไฟจากโคมไฟจะมองเห็นไกลถึง 30 กิโลเมตรครับ ภายในประภาคารมีการแสดงนิทรรศการ มีการคำนวณและแสดงเวลาดวงอาทิตย์ขึ้นและตก และด้านบนของประภาคารนะครับเป็นจุดชมวิวและถ่ายรูปแบบพาโนรามาครับ
Uh-huh. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh, yeah.
ครับวันนี้ที่เรามาแหลมพรหมเทพ วันนี้อากาศไม่เป็นใจเลย ท้องฟ้ามีเมฆมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ถึงจะมีเมฆมากแต่ว่าก็ยังมีภาพบรรยากาศสวยๆ มีวิวสวยๆ ให้ชมกันอยู่นะคะ ซึ่งใครที่ได้มาถึงจังหวัดภูเก็ตแล้วไม่ได้มาแหลมพรหมเทพเนี่ยน่าเสียดายมากๆเลยค่ะ ซึ่งใครที่ได้มาเนี่ยก็อย่าลืมมาเก็บภาพบรรยากาศ ภาพความทรงจำดีๆที่แหลมพรหมเทพกันนะคะ อย่าลืมนะคะแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
And the trumpets they go. Yeah, the trumpets they go. They go. Is it weird that I hear violins whenever you're gone? Whenever you're gone.